คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
ฮัลโหล สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่ช่อง OCEAN'S 13 นะคะเพื่อนๆ กับมะนาวพาเบ็ดนั่นเองนะคะ วันนี้มะนาวอยู่ที่หน้าเว็บของ Slot XO Casino นั่นเองนะคะเพื่อนๆ มีแบบว่าทั้ง บาคาร่านะคะ แล้วก็สล็อตด้วยนะเพื่อนๆวันนี้นะเดี๋ยวมะนาวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาลอง เล่นดูนะว่าจะแตกดีไหมนะเว็บนี้นะคะ เลือกเกมก่อนนะ ไม่ใช่เกมนี้นะคะ
กราบสวัสดีนะ
เจหนิงนะคะ มาเร็วเร็วเร็ว นี่นะคะ เราก็อยู่กันที่เกมควีนนะเพื่อนๆกติกานะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ 25 เพลายนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ เราก็เบ็ดกันน้อยๆนะ เพราะทุนเราน้อยนะคะทุกคน
ไปค่ะ
โอ้โห มาแล้วนะคะ มาสิคะ <laughs> มาแล้วนะคะ แม่นางอึ๋มนะคะ
โอ้เกมนี้เคยแตก 4,000 นะคะ มาแอดมะนาว
โอ้โห แตก 4,000
ไม่ค่อยขิงเลยนะเนี่ย
มะนาวเล่นทีไรแบบเกลือทุกทีนะคะ วันนี้ทุนน้อยมาหยอดสักนิดละกันนะ
เฮงๆนะวันนี้ไปแล้ว
โอ้โห มาไวไปไวนะ มาปะ โอ้โห เขาแบบว่าอย่างรวดเร็วเลยนะเพื่อนๆ ฟรีเกมมาแล้วนะ 10 รอบ เปิดได้ดีนะคะ 15 บาท โอ้โห โอ้ว่าเกือบ 5 ช่องแล้วนะทุกคน เอ้ย เข้าอีกหน่อยได้ปะ 81 บาทแล้วนะคะ ขยับเรื่อยๆนะ โอ้โห บวกมา 200 เลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้วาย 5 ช่องแล้วนะทุกคน ลุ้นให้แบบว่าสัญลักษณ์ตัวจ่ายเยอะๆเข้านะคะ โอ้โห มาไวมากเลยนะ โอ้โห แตกดีมากนะคะทุกคน รอบสุดท้าย โอ้โห600นะ ทุน300กว่าบาทนี่แบบว่า ถอนเกือบพันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเกมนี้นะ โอ้โห mega win มาแบบเบาๆนะคะ ถอนกันง่ายๆแบบนี้เลยนะ เล่นกันง่ายๆนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้มะนาวด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ ในค่ายสล็อต XO Casino นะคะมะนาวจะพาเพื่อนๆไปเล่นเกมค่ายไหนนะ กดติดตามไว้นะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้มะนาวต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย